โอเคครับ สบายดีทราเวลนะครับ กับวันนี้ทริป 12 ปันนาคุนหมิงนะครับ กับกรุ๊ปทัวร์ของเราสบายดีทราเวลนะครับ เดินทางกันวันที่ 3-8 พฤศจิกายนนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 1 แล้วกันนะครับ ก็เราก็จะรวมพลนะครับลูกค้านะครับนัดพบกันที่ปั๊มปตทนะครับ ก่อนถึงด่านชายแดนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะพาลูกค้านะครับ ทำนะครับเรื่องเอกสารในการข้ามออกประเทศไทยนะครับ ไปสู่สปป.ลาวนะครับ ส่วนทริปนี้นะครับก็จะมีการ city tour ในเวียงจันทน์ด้วยนะครับ ซึ่งเรานัดพร้อมกับลูกค้าเสร็จแล้วเราก็จะพานะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปทานอาหารเย็นโดยทริปนี้นะครับ ก็จะพาไปนั่งเรือ ซึ่งเป็นเรือยอชต์นะครับที่ ลำใหญ่ในแขวงเวียงจันทน์เลยละกันนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็จะพาทุกท่านนะครับ เดินทางเข้าสู่สปป.ลาวนะครับอ้าวตอนนี้นะครับก็มาถึงแล้วครับกับ ร้านลีลาวดีนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่นะครับทานอาหารเย็นของพวกเรานะครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยลูกค้าในการขึ้นเรือนะครับตอนนี้ก็รู้จักมักจีกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไกด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกท่านที่มาท่องเที่ยวนะครับ เราจัดเตรียมนะครับโอ้โหโต๊ะอาหารนะครับทริปนี้อยู่ทั้งหมด 44 ท่านนะครับ กับลูกค้านะก็อิ่มหนำสำราญมีทั้งเด็กผู้ใหญ่นะครับ พามาชิมทุกๆอย่างอาหารพื้นเมืองนะครับแล้วพร้อมกับเบียร์ลาวแน่นอนนะครับก็พาทุกท่านอิ่มหนำสำราญพร้อมกับล่องเรือชมแม่น้ำโขงนะครับ วิวสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ ตอนนี้ก็ให้ทุกท่านสนุกสนานอิ่มหนำสำราญกันไปนะครับ บริการเสิร์ฟพร้อมไม่อั้นนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ เรือลำนี้ก็มีชั้นบนด้วยนะฮะใครที่ อิ่มหนำสำราญแล้วก็อยากจะมาพักผ่อนชิลๆนะก็ข้างล่างก็เต้นกันสนุกสนานเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับไป city tour วันนี้เราอาจจะมาข้ามกันนิดนึงแต่ก็เห็นวิวสวยๆนะครับสำหรับประตูชัยนะครับ ก็จะมี น้ำพุแล้วก็มีไฟสวยงามแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็พาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ที่พักนะครับ เพื่อนะครับจะเดินทางเข้าสู่ นะครับพรุ่งนี้นะครับรถไฟฟ้าที่สถานีเวียงจันทร์ยังไง EP นี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ เราติดตาม EP 2 ต่อไปในเรื่องของการเดินทางทริปนี้นะครับ